สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนกรรชัยเปิดชื่อนักการเมืองชอช้างกุนซือคนบนเรือแตงโมจากกรณีการเสียชีวิตของนักแสดงสาวแตงโมนิดาเริ่มมีการเปิดเผยความจริงไกลเข้ามาทุกทีกระทั่งล่าสุดอดีตนักการเมืองดังชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ตั้งโต๊ะแถลงข่าวแสดงความคิดเห็นในคดีของดาราสาวพร้อมกับเผยชุดข้อมูลเกี่ยวกับ5คนบนเรือมีการติดต่อขอความช่วยเหลือกับนักการเมืองอักษรย่อชอช้างที่มีรสนิยมชื่นชอบรถหรูเหมือนกับไฮโซปอตลอดจนขอคำแนะนำจนทำให้มีการโกหกสารพัดและเรื่องราวบานปลายถึงทุกวันนี้ล่าสุดในรายการโหนกระแสพิธีกรหนุ่มกรรชัยได้เปิดเผยว่านักการเมืองอักษรย่อชอช้างที่ถูกโยงเป็นหนึ่งในนั้นก็คือเอ๋ชนสวัสดิ์อัศวะเหมเพราะว่าโชว์รูมรถที่ปอเปิดอยู่คือที่เดียวกันกับเอ๋ชนสวัสดิ์เลยถูกมองว่าทั้งคู่มีความสนิทสนมกันด้านพิธีกรหนุ่มก็ได้ต่อสายตรงถามข้อเท็จจริงและได้รับคำตอบว่าพี่พูดตรงๆพี่ไม่ยุ่งเรื่องพวกนี้เรื่องโชว์รูมรถแค่ให้ไฮโซปอเช่าเท่านั้นแต่เวลาเจอกันแทบไม่ได้คุยกันและในฐานะเป็นคนที่เล่นเรือมองว่ามันเป็นไปได้ยากที่จะมีคนเดินไปฉี่ท้ายเรือจึงฝากกรรชัยมาชี้แจงยืนยันว่าไม่ใช่นักการเมืองชอช้างท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ